สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับพามาชมพระปิดตาจัมโบ้เสาห้าคูณพันล้านครับ เป็นพระเครื่องหลวงพ่อคูณอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ผมอะยินดีที่รับที่จะรับเช่านะครับ แล้วก็เป็นพระเครื่องหลวงพ่อคูณที่น่าเก็บสะสมอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ องค์นี้นะครับมาพร้อมกล่องเดิมนะครับ แบบนี้นะครับอ่ากล่องเดิมแบบนี้นะครับ ท่านใดที่มีแบบนี้นะครับ รับเงินสดไปเลยนะครับ รับเงินสดไปเลยนะครับ มาดูครับนี่ครับ อ่านี่คือกล่องเดิมของ รุ่นนี้นะครับ เสาห้าคูณพันล้านแบบนี้นะครับ นะฮะ ยอมมาเปิดกล่องดูองค์พระกันดีกว่านะครับ ดูครับ นี่ครับ องค์พระจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ ตะกรุดทองคำนะครับ ตอกโค้ดหนึ่งจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตอกโค้ดบริเวณตรงนี้นะครับหนึ่งจุดนะฮะ สำหรับหน้ากากธรรมดานะครับ ถ้าเป็นหน้ากากทองคำเนี่ยวันนี้ผมไม่ได้มีให้ดูนะครับ ใครที่มีผมยินดีรับเช่านะครับ ก็จะตอกบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วด้านหน้าของอ่าพระปิดตาเนี่ยทั้งองค์เนี่ยจะเป็นทองคำนะครับ นี่ครับโค้ดชัดเจนมากครับ อ่าผิวสวยงาม หน้าตาหลวงพ่อสวยงามนะครับ แบบนี้ เห็นไหมครับ ผิวสวยงามหน้าตาหลวงพ่อสวยงามนะครับ อ่ะ นี่ครับ ใครที่มีแบบนี้นะครับ สามารถส่งรูปภาพมาได้นะครับ ผ่านทาง ไลน์ แอดนะครับ รายละเอียดอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ใครที่ อยากจะรู้ว่า พระรุ่นไหนของพี่ที่มีอยู่นะครับ เป็นพระเครื่องหลวงพ่อคูณเนี่ยมีราคานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับ ลองส่งรูปภาพมาได้นะครับ จะรับเช่านะครับ เป็นพระ เครื่องหลวงพ่อคูณที่ มีความนิยมเล่นหากันนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีนะครับ